สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวิทนนท์ EP นี้นะครับผมจะพาทุกคนไปแช่น้ำร้อน ซึ่งเป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ซึ่งสถานที่ที่เรากำลังพูดถึงนั้นนะครับ ก็คือธารน้ำร้อนบ่อคลึง สถานที่แห่งนี้นะก็เรียกกันว่าเป็นวารีบำบัดสำหรับช่วยคลายปวดเมื่อยนะฮะ โอเค ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยการกดแชร์และกด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ หากทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้ไปแช่น้ำร้อนพร้อมกันเลยนะครับ
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ธารน้ำร้อนบ่อคลึงนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวินนท์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับ ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่ธารน้ำร้อนบ่อคลึงอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีกันนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็สามารถที่จะจอดรถด้านหลังกันได้เลย แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนนะฮะไม่แน่ใจว่าประมาณกี่เมตร แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะฮะก็คือเป็นค่าธรรมเนียมการเข้านะครับผม จากบริเวณทางเข้านะครับผมเราก็จะมีค่าธรรมเนียมการเข้าชมบ่อน้ำร้อนนะฮะคนละ 5 บาทนะซึ่งบริเวณจุดนี้นะครับก็จะมีบ้านพักรับรองนะของบ่อคลึงด้วยนะครับผมก็จะมี หลากหลายรูปแบบนะ ตามภาพนี้เลยครับผม นี่นะฮะ แล้วเราก็จะเดินไปอีกนะครับ เพื่อจะไปบริเวณของจุด บ่อน้ำร้อนนะ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีค่าธรรมเนียมการแช่บ่อน้ำร้อนอีกนะครับ เมื่อสักครู่นะคือค่าธรรมเนียมการเข้าชม แต่เมื่อเราจะลงแช่น้ำเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมของการแช่น้ำอีกนะ ต้นธารน้ำร้อนบ่อคลึงนะฮะ นี่เมื่อปีพ.ศ. 2468บรรยากาศนะฮะก่อนที่จะไปถึงบ่อน้ำร้อนนะฮะ ก็จะมีทั้งร้านของฝากนะครับผม ร้านอาหาร นะให้บริการ มีบ่อธรรมชาติ นะครับกับ สระกระเบื้องนะก็จะมี2ส่วน ถ้าเป็นสระกระเบื้องนี่จะผู้ใหญ่ 50 บาทเด็ก 30 บาทนะฮะแต่ถ้าเป็นธรรมชาตินะก็ผู้ใหญ่ 30 เด็ก 10 บาทนะครับตามนี้เลยนะฮะ พอมาถึงนะครับสามารถที่จะมาซื้อตั๋วนะฮะเข้าไปแช่น้ำได้ ถ้าไปบริเวณข้างบนนะอันนั้นจะเป็นบ่อที่เป็นกระเบื้องนะฮะ ผู้ใหญ่ 50 เด็ก 30 แต่ถ้าบริเวณข้างล่างนี้ครับผู้ใหญ่ 30 เด็ก 10 บาทนะอันนี้ก็จะเป็นบ่ออย่างนี้ แต่ถ้าใครซื้อในมุมของกระเบื้องนะก็สามารถที่จะมาใช้บ่อธรรมชาติได้ด้วยโอเคตอนนี้เราก็ซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปแช่กันได้เลยนะครับโอเคบาย เดี๋ยวเราจะไปบริเวณของจุด เขาเรียกอะไรครับแช่น้ำร้อนนะสำหรับเป็นบ่อกระเบื้อง ก็คือถ้าขึ้นไปทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นไปดูจุดกำเนิด น้ำแร่นะครับ แล้วก็ถ้าไปขวามือก็เป็นสระน้ำแร่เขาบอกว่าต้องซื้อก่อนนะ ถ้าไม่มีบัตรก็คือไม่มีสิทธิ์ขึ้นนะ ตามนี้นะครับสำหรับห้องน้ำก็ จะเลี้ยวทางด้านนี้นะฮะ
อยู่แม่เหรอ
ไปแช่น้ำร้อนกันครับ ก็อันนี้เป็นบ่อกระเบื้องนะครับ ค่าบริการอาบน้ำแร่บ่อสากลแบบปูกระเบื้อง ผู้ใหญ่ 50 เด็ก 30 นะครับ งดนำอาหารเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ
3ฮะ
เอารองเท้าเข้าไปได้เลยจ้ะน้ำก็อาบน้ำฝักบัวก่อนนะคะ
อาบน้ำฝักบัวก่อนครั้งหนึ่ง
ปรับอุณหภูมิร่างกายค่ะ
แล้ว
แบบจะได้ไม่เพลียแล้วก็ลงไปแช่ ถ้าแช่ก็แช่5 นาทีขึ้นมาพักก็ลงไปแช่ใหม่
ครับผม
ค่ะจะได้ไม่เพลีย ก็แช่ได้เรื่อยๆแต่ว่าแช่นานเกินไม่ได้5 นาทีขึ้นมาพักก็ลงไปแช่ใหม่
โอ้5 นาทีก็จะดีแต่ว่าแช่บ่อยได้
จ้ะ จ้ะแช่ได้เรื่อยๆจ้ะแต่ว่านานเกินไปประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้20
โอเค
นาทีนะ
ไม่ดี
ค่ะเดี๋ยวจะเพลียจ้ะ
มันร้อนไปอันนี้ช่วยคลาย
ใช่
เส้นคลายอะไรด้วย
แก้ปวดแก้เมื่อยคลายเส้นค่ะ
โอเคเป็นวารีบำบัดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนี้ถ้าจะลงไปเล่นที่บ่อธรรมชาติก็ได้
ใช่ค่ะฟรีจ้ะ
ก็ไม่ต้องใช้บัตรแล้ว
ไม่ต้องเสียตังค์ค่ะ
โอเค
คือ ซื้อบ่อข้างบนคืออาบแล้วสองบ่อค่ะ
ของบ่อแต่ถ้าซื้อข้างล่างขึ้นข้างบนไม่ได้
ถ้าซื้อข้างล่างก็ถ้าจะขึ้นข้างบนก็ต้องเพิ่ม
เพิ่มอีก20 บาทอ๋อโอเคขอบคุณครับทุกคนนะตามนี้นะ
ใช่
โอเค
ฟังนี้นะคะนี้
ครับทุกคนก็คืออย่างที่พี่เขาแจ้ง เจ้าหน้าที่แจ้งเมื่อสักครู่นะฮะก็คือลงน้ำเนี่ยก็ตลอดเลยแต่ว่า5 นาทีขึ้นมาครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อจะให้แบบว่าร่างกายไม่เพลียจนเกินไปนะครับผมก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนชุดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำเย็นชายนะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของบ่อนะครับสามารถเปลี่ยนชุดเป็นอะไรได้ก่อนนะครับสำหรับการแช่เนี่ยให้เอาน้ำเย็นราดตัวก่อนนะฮะเพื่อให้เราปรับอุณหภูมิ จากบริเวณทางเข้านะครับทุกคนเราก็จะเดินมาก็จะเจอกับ บ่อน้ำร้อนนะฮะที่เป็นแบบปูกระเบื้องสากลนะอันนี้ก็จะค่าเข้าผู้ใหญ่นะครับ50นะครับเด็ก30แล้วเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยสำหรับบริเวณของ บ่อน้ำร้อนแห่งนี้นะครับก็จะมีผีเสื้อค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะเนี่ยทุกคนเห็นนะไม่ว่าตั้งแต่ตอนที่เราเดินขึ้นมานะฮะจากลานจอดรถเนี่ยผีเสื้อก็เยอะมากๆนะฮะ น่าจะเป็นจุดบริเวณที่เขาเรียกโป่งผีเสื้อนะแบบเป็นธาตุอาหารสำหรับผีเสื้อต่างๆ ผีเสื้อก็เลยบินมาเพื่อกินแร่ธาตุต่างๆนะครับสำหรับใครนะครับที่มาแช่บ่อน้ำร้อนแห่งนี้นะครับก็ให้อ่านรายละเอียดด้วยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้เลย นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เป็นจุดอาบน้ำนะของผู้หญิงทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ของผู้ชายทางด้านขวามือนะฮะ และจุดที่เราเดินเข้ามานะฮะก็จะเป็นสะพานเดินเชื่อมต่อมาทางนี้ ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะครับ นะ และบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะฮะสำหรับนั่งพักขึ้นมาจากบ่อ ก็จะมีเก้าอี้นะครับ ให้เรานั่งพักได้เวลา ขึ้นมา จากบ่อนะครับสำหรับอุณหภูมิวันนี้นะครับ วัดได้เวลา 13:20 น.ก็คืออุณหภูมิน้ำพุร้อนเนี่ยอยู่ที่ 35.9 องศา ที่สำหรับล้างตัวนะเพื่อนๆสามารถที่จะไปแช่ฝั่งตรงข้ามนู้นนะฮะหรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่เดินเป็นวงกลมนะสามารถที่จะเข้าห้องน้ำตรงจุดนี้ก็ได้แต่ว่านี่เป็นของผู้หญิงนะแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายไปหน่อยนะก็จะเป็นของผู้ชายนะครับผมสำหรับล้างตัวนะเดี๋ยวพาทุกคนนะครับไปลงบ่อเราปรับอุณหภูมิร่างกายทำให้ตัวเปียกเรียบร้อยนะครับ ในน้ำเย็นแล้วเราเดี๋ยวเราลงบ่อกันโอเค ไปเลย ร้อนไหม บ่ายโมงครึ่งนะฮะผมก็พาทุกคนมาแช่กันที่ บ่อน้ำร้อนนะฮะบ่อน้ำร้อน ไม่ใช่ธารน้ำร้อนบ่อคลึงนะฮะก็ตอนนี้เราเล่นกันบริเวณของบ่อที่เป็นบ่อกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปบริเวณที่เป็นบ่อทรายนะฮะอันนั้นก็จะเป็นบ่อที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะสำหรับอันนั้นก็จะราคาอยู่ที่ 30 บาท แต่ถ้าใครนะฮะซื้อบัตรราคา 50 บาท เพื่อมาเล่นบริเวณของบ่อที่เป็นกระเบื้องแล้วนะฮะก็สามารถลงไปเล่นข้างล่างได้เลย ทีนี้นะครับสำหรับห้องน้ำนะก็จะเป็น ห้องอาบน้ำชายหรือว่าห้องอาบน้ำเย็นนะสำหรับใครที่ เล่นร้อนแล้วอย่างที่บอกครับเล่น 5 นาทีก็ขึ้นมาล้างน้ำเย็นหรือว่านั่งพักก่อน แล้วก็สามารถที่จะลงเล่นต่อได้นะครับ ผมไม่จำกัดเวลานะ แล้วก็โซนนี้อย่างที่เราบอกครับเดินมาตั้งแต่ทางเข้าก็จะเป็นห้องเปลี่ยนชุดนะเดี๋ยวให้ดูกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนชุดสำหรับ ฝั่งนี้เป็นห้องเปลี่ยนชุดสำหรับชายนะก็จะเป็น อย่างนี้ครับก็คือเป็นห้องเปลี่ยนชุด แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นของผู้หญิงนะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างที่บริเวณบ่อทรายกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลงไปกันที่ บ่อทรายนะครับ ซึ่งบ่อทรายก็จะเป็นบ่อที่เป็นบ่อน้ำร้อนเหมือนกันอุณหภูมิจะลดลงกว่านิดนึงเพราะว่าอยู่บริเวณท่ามกลางธรรมชาตินะเป็นบ่อที่ไม่ได้ปูกระเบื้อง นะ นั้นสำหรับใครนะครับที่จะแวะ ซื้ออาหารรับประทานอะไรก็สามารถซื้อได้เพราะข้างล่างเนี่ยก็จะมีร้านค้า ให้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะฮะที่เป็นจุดกำเนิดน้ำแร่ 150 เมตร ทางนี้นะครับนี่ก็เป็นบริเวณของ โต๊ะนั่งนะฮะสำหรับรับประทานอาหารซื้ออาหารก็จะมี ร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถสั่งได้นะ ไปเดี๋ยวไปกันที่ บ่อทรายกันนะครับ ต้องมาแจ้ง เจ้าหน้าที่กันก่อนว่าเราจะลงน้ำนะครับเพราะเรามาจากข้างบนนะฮะถอดรองเท้าก่อนนะครับ นี่ก็จะมีบ่อที่แบ่งนะครับ เป็นสำหรับเด็กนะฮะสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็มีจุดที่ อยู่บริเวณ โซนนั้นนะน่าจะร้อนนะเพราะว่าเป็นบริเวณของ ที่ปล่อย น้ำร้อนมานะฮะ บรรยากาศธรรมชาติเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าลงมาข้างล่างเนี่ยก็แช่น้ำร้อนเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเย็นกว่า เพราะว่าเป็นจุดของธรรมชาตินะ ลมเย็นๆพัดเข้ามานะ ร้อนไหมครับ ร้อนมากไหม
ร้อนมาก
ร้อนนะ บริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่สามารถแช่เท้าฟรีได้นะครับ ผมไม่เสียค่าใช้จ่ายก็จะอยู่บริเวณระหว่างกึ่งกลางของทางที่จะไปบ่อน้ำร้อนที่เป็นบ่อกระเบื้องกับข้างหน้านะครับที่ทุกคนเห็นก็คือบ่อน้ำร้อนแบบธรรมชาตินะฮะ โอเคทุกคนนะฮะเราก็มาเที่ยวกันที่ธารน้ำร้อนบ่อคลึงอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะฮะใกล้จะบ่ายสองเราก็เล่นทางบ่อแบบกระเบื้องที่เป็นสากล แล้วก็บ่อแบบทรายนะฮะเราก็พาทุกคนไปรีวิวกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับธารน้ำร้อนบ่อคลึงเปิดบริการทุกวันนะฮะก็สามารถที่จะมา ท่องเที่ยวมาเข้าชมแล้วก็มาแช่น้ำร้อนกันได้ ค่าเข้าชมนะก็คือคนละ 5 บาท แล้วก็ค่าแช่บ่อน้ำร้อนเนี่ยถ้าเป็นบ่อแบบสากลก็คือปูกระเบื้องเนี่ยคนละ 50 บาทนะและถ้าเป็นบ่อแบบทรายนะที่อยู่กลางธรรมชาติ 30 บาท แต่ถ้าใครนะครับที่ใช้บริการบ่อข้างบน 50 บาท ก็คือซื้อบัตร 50 บาทแล้วเนี่ยสามารถลงมาใช้บริการของบ่อข้างล่างได้ด้วยนะก็ยังไงก็สามารถที่จะมาใช้บริการหรือมาเที่ยวชมธรรมชาติกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับ EP นี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม